เอามาทำเพื่อ
นี่หนูเตรียมหนังสือเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ารอรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนสัก ห้านาทีลูกให้พักก่อนพักผ่อนกินดื่มน้ำหรือยังคะดื่มน้ำรอเลยนะเดี๋ยวเราเริ่มออกกำลังกายกันก่อน แหมมีสมาชิกเพิ่มมาแล้ว อ่าสวัสดีค่ะตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
พี่หมิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อากาศหนาวไหมเอ่ยที่บ้าน
หนาวค่ะแต่ก็ยังเปิด
หนาวค่ะ
หนาวหนาวใช่ไหมหนาวก็ยังเปิดแอร์อีกโอ้โห
แอร์ค่ะ
คิดถึงครูแต๊กไหมคะเนี่ย
คิดถึงค่ะ
คิดถึง
จริงเปล่าจริงเปล่า
สวัสดีค่ะ พี่หมิวค่ะ
สวัสดีค่ะให้ทักทายิกันก่อนห้านาทีระหว่างรอเพื่อนเนาะ
หม ว
เจ้า
น้องหมิว
ค่ะ
ตุ๊กตามาแล้ว
แล้วใครอีกเนี่ยใครอีก
ตุ๊กตาแล้วก็
ตุกมานานแล้วเจ้า
อาโต
แล้วใครอีกลูก
โตมาแล้วเหรอ
พี่ปื้มพี่ปื้มแล้วใครอีก
น่ะ มาแล้ว พี่ปื้ม สวัสดีค่ะ พี่ปื้ม
ใครมาแล้วโชว์หนังสือ
นี่ค่ะ
นั้น หนังสือ
มาเลย
หนังสือ
อุ้ยหนูลืมโชว์หน้าตัวเอง
หนังสือและแบบฝึกหัด
ระหว่างที่รอ วันนี้ใครเข้าระบบมาคนแรก
หนูค่ะ
ใช่คนไหน
ฉันจ้า
วันนี้ใครเข้าระบบคนแรกครูแต๊กให้ตุ๊กตาหนึ่งตัว และมีรางวัลคนที่ตั้งใจเรียนด้วย
ใช่เหรอ
หนึ่งรางวัลยังไม่รู้ยังไม่มีใครตั้งใจเรียนเลยเรายังไม่ได้เริ่มเรียนไง
ปื้มเป็นไรปื้ม
ไหนโชว์หนังสือ เอาโอเคครบคนที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ามามีใครเข้ามาอีก มีใครเข้ามาอีก ดิวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่าสวัสดีค่ะสมาชิกใหม่ใครเอ่ย
คนคนค่ะ
พลพล เดี๋ยว ให้เวลาอีกสามนาทีเราถึงจะเริ่มเรียนกันเอ๊ะถ้าเรียนวิชาครูแต๊กนี่เจอกันครั้งแรกเราจะต้องทำอะไรนะ ต้องทำอะไรกันก่อนอ่ะ อันยองเซโยทักเซ
เปิดกล้องนะ
ใช่ไหม อ้าวโฟกัสมาแล้ว
ต้องของวันไหน
อืม
บอกให้จันเจ้าเปิดกล้องสิ
จันเจ้า
รีบเรียน
มาครบยังมาครบยัง
ยังค่ะเหรอ
อ่ะเหลืออีกสองนาที
เอิร์ธค่ะ
ให้อนุญาตให้ไปดื่มน้ำก่อนได้นะตอนนี้
เอาน้ำเข้ามาในห้อง เดี๋ยวขอต้องนี่
หนังสือสุขศึกษาเราเรียนถึงบทที่ห้าแล้วใช่ไหมคะ เปิดบทที่ห้ารอเพื่อนเลย บทที่ห้าเรียนเรื่องอะไรนะ
กดที่
ชีวิตปลอดภัย
เอาอัน เดี๋ยวก็ ถ่ายพอดี
เรียนเรื่องชีวิตปลอดภัย
หมด ชีวิตปลอดภัย
บทที่ห้าชีวิตปลอดภัยไอดามาแล้วไอดามาแล้ว
ชีวิต ปลอดภัย
มายังเอ่ย ไอดามายังเอ่ย ไอ้น้องเชอ
เจอแล้วค่ะ
อ่า เชอมาแล้ว เชอมาแล้ว
ตูน
เชอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค เตชินีเปิดกล้องไหมลูก หรือว่า เปิด
เปิดไมค์ด้วย
อ่ะโอเค เรามาเริ่มเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของครูแต๊กกัน อ่ะ ก่อน ก่อนอื่นเลย เรียนวิชาของครูแต๊กจะต้องทำอะไรก่อนคะ
สวัสดี
ไม่ใช่ สวัสดีไปแล้ว ทำอะไรก่อน ให้นักเรียนออกกำลังกายค่ะ ให้นักเรียนยืนขึ้นแล้ว ต้องยืนให้ครูแต๊กเห็นนะ ให้นักเรียนยืนขึ้นค่ะ วิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบห้าสิบปฏิบัติค่ะ เริ่ม
โอ้ยจะพิงอะไรนี่
เริ่มเลยค่ะ เอาอ่า ตอนนี้น้องปื้มเริ่มแล้ว เริ่มเลยไม่ต้องรอ นับในใจ นับในใจ นิว ลุกยืน วิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบห้าสิบ
สี่ ห้า
เก้า สิบ สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อ่ะกระโดดตบห้าสิบ
ยี่สิบสอง
นิววิ่งปะเนี่ยเหมือนนิวไม่วิ่งเลยนิวขี้โกงครูป่ะเนี่ย
สี่ ยี่สิบเก้าสิบ
อะไรวิ่งไม่ถึงยี่สิบเหนื่อยแล้ว
สามสี่สามห้า สาม สี่สิบ สี่เอ็ด
เสร็จแล้วครับ
สี่สอง
อ่ะเสร็จแล้วพักรอก่อนรอเพื่อน
เจ็ด สี่แปด สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
แต่ค่ะ
เสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนลูก
เจ็ดสี่ ห้า เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดแปดสอง แปดสี่แปดห้า แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
อ่าโอเค อ่ารอเชอก่อนเชอยังไม่เสร็จเชอยังไม่เสร็จ
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งสอง
<laughs> เหนื่อยไหมคะนักเรียน
สาม ห้า หกเจ็ดแปด สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้า
เดี๋ยวรอเพื่อนรอเพื่อน
ยี่สิบ เอ็ด สอง
อันนี้ อันนี้เราแค่เซิร์ฟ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 
สาม สี่ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามห้า หก สิบเจ็ดแปดเก้าสี่สิบ สี่เอ็ด
ข้าแล้วจ้า
ครบยางครบยางคนละห้าสิบโดดตบห้าสิบอะลูกครบยางคุณพลครบยาง
ครบแล้วครับ
เก้า ห้าสิบ
อ่ะ ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
อ่ะอย่าเพิ่งนั่งนะคะยืนไว้เมื่อกี้เราแค่เรียกน้ำย่อยอันนี้คือออกกำลังกายของจริงแล้วมีภาพประกอบมีเพลงประกอบด้วย อีกสี่นาทีไหวไหมคะ
ไปครับ
ไหวครับ
ใครไหวชูสองนิ้ว ใครไหวชูสองนิ้ว พี่หมิวไหวไหม โฟกัสไหวไหมคะ
ค่ะ
อ่าไหวเตรียม
ไปค่ะ
เพลงอะไรเอ่ย
ผม
อ่าเตรียมค่ะ
เต่างอยครับ
หาพื้นที่ค่ะหาพื้นที่ หาพื้นที่ค่ะ
กลับไปลงข้างล่าง
หาพื้นที่นะ เตรียมนะ ไป
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปดูก่อนนะ
ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ
ว่าใช่ของจริงหรือเปล่า
ไปเลยนะใครสเต็ปดีมีรางวัล
ไม่แน่นนะ
ได้ยินเสียงเพลงไหมคะใครได้ยินเสียงเพลงยกมือ โอเค โอ้เชอเต้นดีเลยเดี๋ยวให้รางวัลโอ้ตุ๊กเต้นดีจังเลย โฟกัสไม่เต่างอยอะลูก
เหนื่อย
อ่ะประชันรางวัลนะใครจะได้รางวัลใหญ่สุด
จะปิด ต้องไหม ต้องไม่เสร็จก็เห็นเป็นเป็น ภาพนี้ใช่ไหม
อ่ะเต้นแรงๆแล้วออกกำลังกายขยับขยับเออ
มาเต้น ไม่เป็น เต้น
โอ้นิวเต้นดีจังเลยนิวเต้นดีจังเลย โหเชอเต้นดีมากเลยเชอโอ้โห พี่หมิวยอมอ่ะพี่หมิว เฮ้ย โอ้สงสัยรางวัลจะตกเป็นของเชอซะแล้วเนี่ย
คือใช่ ไป ดูดิ ไป
อ่าจบไปแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อย
อย่าไปทุก
โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
อืมโอเคงั้นเรา เริ่มเรียนกันยังจะเริ่มเรียนยัง
เริ่มแล้วค่ะ
อ่าเริ่มแล้วเปิดหนังสือบทที่ห้า เปิดหนังสือบทที่ห้าเลยอ่าสมาชิกใหม่ สองคนสามคนสวัสดีครับ อืม อ่ะเปิดบทที่ห้าเปิดหรือยังคะ อ่าเปิดแล้วเรามาดูบทที่ห้าคือเรื่องอะไรคะนักเรียนอ่านให้ฟังหน่อย
ชีวิตปลอดภัย
ชีวิตปลอดภัย
ปลอดภัย
อ่าเปิดมาเลยอุบัติเหตุทางน้ำและทางบก
ชีวิตปลอดภัย
ใช่ไหมคะ อุบัติภัยทางน้ำและทางบก นักเรียนเคยเห็นเหตุการณ์อุบัติเหตุในชีวิตประจำวันของนักเรียนไหมเคยไหมคะ เคยไหม
เคยค่ะ
ว่ายกตัวอย่างเช่น
รถชนค่ะ
ยกตัวรถชนอะไรอีก
รถเฉียวค่ะ
รถเฉี่ยวหกล้มตกบันไดอะไรอีก ลื่น
รถจม
ลื่น
น้ำค่ะ
ลื่นที่สระว่ายน้ำใช่ไหมแล้วอะไรอีก
จมน้ำค่ะ
จมน้ำแล้วอะไรอีกคะ ทำกับข้าวแล้วมีดบาดมือถือว่าเป็นอุบัติเหตุไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นแล้วก็อะไรอีก ขี่จักรยานล้มอุบัติเหตุไหมคะ
อุบัติเหตุค่ะ
อ่ะ อ่ะไหนเดี๋ยวคุณครูจะถามว่าอุบัติเหตุให้นักเรียนยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งตัวอย่างหนูครูจะไล่ชื่อทีละคนออโต้อุบัติเหตุเคยเห็นไหมครับ
ค่ะ เคย
อ่ะยกตัวอย่างเช่น
หัวแตก
หัวแตกเอาที่เกิดกับนักเรียนเลยนะเอาที่เกิดกับนักเรียนเลยนะ
คว่ำครับ
อะไรนะ
รถคว่ำครับ
จักรยานล้มใช่ไหม
ครับ
อ่าพี่หมิวพี่หมิว
ค่ะ
อ่าน้องเชอน้องเชอ
น้องเชอน้องเชอ
อ่ะกล้องให้นักเรียนปิดไมค์ลูก
ไอลูก
โอเคปิดไมค์ของตัวเองเยี่ยมเยี่ยมอ่ะต่อไปครูแต๊กจะบอกนะคะว่าอุบัติภัยทางน้ำและทางบกเออในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยพบเหตุการณ์อันตรายที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตได้ดังนั้นนักเรียนจึงควรเรียนรู้ถึงสาเหตุผลกระทบและแนวทางการป้องกันใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนนักเรียนมาเรียนรู้กันก่อนว่าอุบัติเหตุหมายถึงอะไรใครรู้จักคำว่าอุบัติเหตุหมายถึงอะไรรู้จักไหมคะใครรู้จักยกมืออ่ะบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักอ่ะเดี๋ยวครูจะบอกว่าอุบัติเหตุหมายถึงอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บพิการเสียชีวิตแล้วก็อะไรอีกเสียทรัพย์สินได้เช่นนักเรียนวิ่ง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 ครูแต๊กบอกว่าอย่าวิ่งลูกแล้วก็ตกบันไดผกเข้าไปแล้วก็เกิดอะไรแขนหักขาหักใช่ไหมไปโรงพยาบาลเสีย
ใช่ครับ
เสียทรัพย์สินอีกเสียทรัพย์สินแล้วก็เสียอะไรอีกคะอาจถ้าถึงอาการหนักเลยก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตใช่ไหมคะอุบัติเหตุก็คือความประมาทของเราใช่ไหมอ่ะแล้วก็คราวนี้มาดูสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำและทางบกนักเรียนดูหนังสือตามครูแต๊กนะเห็นไหมคะสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำและทางบกอ่ะคราวนี้เรามาดูสาเหตุมันแยกมาจากอะไรบ้างล่ะจากตัวบุคคลใช่ไหมคะตัวบุคคลก็คือตัวตัวของเราก็คือเราประมาทเช่นเวลาเราข้ามทางม้าลายของโรงเรียนเราจะต้องมองซ้ายมองขวาก่อนหรือวิ่งพุ่งออกไปเลยอ่ะเชอวิ่งพุ่งออกไปเลยป่ะ ฮะ หรือต้องมองซ้ายมองขวาก่อนคะ อ่ะมันต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะ อ่ะ แล้วก็อะไรอีก เวลานักเรียนขึ้นสะพานลอย ใครเคยขึ้นสะพานลอยไหมคะ ยกมือหน่อย ใครเคยขึ้นสะพานลอย อ่า เคยขึ้นสะพานลอย ถ้านักเรียนขึ้นสะพานลอยเนี่ย นักเรียนวิ่งชะโงกหน้าไปข้างๆหน้าข้างๆอันตรายได้ไหม ไม่ได้นะ แล้วก็เวลาเราขึ้นรถโดยสาร แล้วก็ไม่เล่น ต้องนั่งใส่ที่ อ่ะ ใครเคย ใครขึ้นรถรับส่งยกมือ
เออเดี๋ยวฉันให้ตังค์เอง
เออ ขึ้นรถรับส่ง เวลาขึ้นรถรับส่งนี่เปิดกระจกชะโงกหน้าออกไปได้ไหมพี่หมิว ไม่ได้นะ อ่ะ แล้วก็อะไรอีก ใครผู้ปกครองเอารถมอไซค์มาส่ง ยกมือ อ่ะ เวลาผู้ปกครองเอามอไซค์มาส่งเราจะต้องใส่อะไรด้วย
น็อกค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
หมวกกันน็อก
เพื่ออะไรลูก ใส่หมวกกันน็อกเพื่ออะไรคะ ป้องกันอุบัติเห
ป้องกัน
ตุ เวลาเรารถชนแล้วหัวปุ้งลงไป หัวกระแทกกับพื้นมันก็โดนหมวกกันน็อกก่อนใช่ไหมคะลูก อ่ะ แล้ว
ใช่ครับ
ใครที่ผู้ปกครองเอารถยนต์มาส่งยกมือ เวลาที่ผู้ปกครองเอารถยนต์มาส่ง นักเรียนนั่ง นักเรียนจะต้องคาดอะไรคะ
เข็มขัดค่ะ
เข็มขัดแล้วหนูคาดไหมคะลูก
เข็มขัด
ไม่ค่ะ
คาด
ต้องคาดทุกครั้งนะคะ เหตุผลที่นักเรียนต้องคาดเข็มขัด เวลานักเรียนนั่งรถยนต์มากับผู้ปกครอง เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ เราจะตัวเราจะพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหม แล้วเราก็จะไปกระแทกกับกระจก เพราะฉะนั้นเขาถึงมีถึงมีเข็มขัดไว้ให้เรา ให้เราป้องกันและ save ตัวเองใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วนักเรียนดูในรูป ในรูปเห็นไหม นักเรียนขึ้นรถรับส่งเต็มเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม รถคันสีเขียวนักเรียนเห็นไหมคะ
เห็น
เออเห็นไหม
เห็นค่ะ
เนี่ย ถ้านักเรียนยืน แล้วไม่มีประตูนักเรียนมายืน มายืนตรงหน้าประตูได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ล่วงนะลูก แล้วก็อาสอง สาเหตุเกิดจากยานพาหนะที่ครูแต๊กสอนไปเมื่อกี้นี้ก็คือ รถขับรถยนต์ ถ้าเราขึ้นรถยนต์เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ใช่ไหม อืม
ค่ะ
อ่ะ แล้วมาดูการป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำ นี่ อันนี้เราเรียนเราต้องรู้เลยใช่ไหมคะ เพราะเราเรียนวิชาของครูแต๊กคือวิชาว่าย
น้ำ
ใต้น้
วิชาว่ายน้ำ
ให้นะ
เราต้องรู้นะ ครูแต๊กเคยสอนไปหลายรอบแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าอุบัติเหตุทางน้ำก็คือได้แก่อะไรบ้าง ขึ้นเรือจมเรือใช่ไหม ตกเรือใช่ไหมคะ
ำใช่ครับ
แล้วก็อะไรอีก อ่า
จมน้ำครับ
จมน้ำแล้วอะไรอีก เป็นตะคริวใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยไปจะไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าตัวเองจมน้ำใช่ไหมลูก
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
วิธีป้องกันเวลาเราขึ้นเรือโดยสาร เวลาเราขึ้นเรือหรือว่าเราไปที่ในที่เวลาเราจะไปเล่นน้ำทะเลเนี่ยเขาถึงมีอะไรให้เราลูก
ชูชีพครับ
อ่า มีอะไรนะ
เสื้อชูชีพครับ
อ่า มีเสื้อชูชีพเพื่อป้องกันเราใช่ไหม
ห่วงยาง
นักเรียนยังว่ายน้ำไม่เก่ง เราก็เลยต้องมีเสื้อชูชีพให้นักเรียน แล้วเวลาที่นักเรียนมาเรียนว่ายน้ำ นักเรียนก็จะต้องเป็นไง มีอุปกรณ์ให้ครบใช่ไหม อุปกรณ์การเรียนว่ายน้ำของเรามีอะไรบ้างล่ะ หนึ่ง
แว่นว่ายน้ำครับ
แว่นต
ว่ายน้ำ
เฮ้ยสี่โมงแล้ว
า เพื่อเราที่ใส่แล้วเราจะได้ดำน้ำมองเห็นสิ่งใต้น้ำใช่ไหมคะ
เรื่องอะไร เรื่องอะไรพ่อ
ครับ
สองอะไรอีก
ไม่รู้เรื่อง พูดเรื่องอะไร
ห่วงยางครับ
ห่วงยาง สาม
เสื้อชูชีพครับ
คลิก เสื้อชูชีพ
ไม่ใช่นึกว่าเอากับข้าวไปส่งเขาเธอจะรู้ไหมแล้ว
สี่คลิกคลิกอะไร
โอ้โหคุณ
คลิกบอร์ดใช่ไหม
เลย
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าอุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่ประมาทใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ พี่พอส ทานข้าวเหรอครับลูก ข้าวกลางวันเหรอครับ อ๋อโอเค อ่ะ อ่ะ สุดท้าย การป้องกันอุบัติเหตุทางบกก็คือ เวลาที่เราเดินในโรงเรียน เราต้องเดินที่ถนนอะไรคะนักเรียน
เด็กตีครับ
ถนนเด็กดีแล้วเราเดินไหมคะ เราเดินไหมคะ ถนนเด็กดี
เดิน
เดินโอเค
เดินครับ
อ่ะ แล้วเวลาเดินข้ามถนน เราต้องเดินที่ทางอะไรคะ
มาลายค่ะ
ทางม้าลาย ถ้าไม่มีทางม้าลายแล้วเขามีสะพานลอย เราจะต้องข้าม
มาลายค่ะ
สะพานลอย อ่ะ โอเค อ่ะ สรุปง่ายๆ ชีวิตปลอดภัยของเราก็คือ ให้นักเรียนมีสติไม่ประมาท เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ระมัดระวัง
เข้าใจ
ปิด ปิดเทอมอยู่บ้าน
ค่ะ
ระมัดระวังตัวเอง อย่าดื้อ อย่าซนนะคะ อย่าดื้อกับผู้ปกครองนะคะ ใครดื้อกับผู้ปกครองเนี่ยยกมือสิ
ครับ
ครูแต๊กให้สัญญาเลยนะ ถ้าหมดโควิดแล้วได้เรียนว่ายน้ำเมื่อไหร่ ถ้านักเรียนเป็นเด็กดี ครูแต๊กจะให้เล่นน้ำหนึ่งชั่วโมง ให้อุปกรณ์ให้เอาอุปกรณ์มาเล่นด้วย มีห่วงยุงห่วงยางเอามาเลย โอเคไหม
โอเค
ที่บ้านเหรอครับ
อะไรนะ
โอเค
ที่บ้านเหรอครับ
ใช่หนูมีอะไรที่บ้านหนูเอามาเล่นเลยที่โรงเรียนที่สระว่ายน้ำโอเคไหมคะ
โอเคครับ
เอาลูกบอลมาได้ไหมคะ
โอเค
ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสรุปชีวิตปลอดภัยให้นักเรียนไม่ใช้ชีวิตประมาท
เย้
ให้นักเรียนระมัดระวังตัวเอง เวลาไปปั่นจักรยานก็ต้องรู้จักตัวเอง เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องรู้จักป้องกันโดยการใส่แมส ไม่เอามือไปจับของสุ่มสี่สุ่มห้า ให้เวลานักเรียนออกไปข้างนอก ให้นักเรียนเอามือใส่กระเป๋าข้างไว้เลย ห้ามเอามือออกไปจับอะไร เพราะว่าเราจะรับเชื้อโรคจากมือ พอเรารับเชื้อโรคจากมือมาปุ๊บเราก็ป้ายที่หน้าป้ายที่ปากของเรา เราก็จะรับเชื้อโรคเข้ามาใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกเข้าบ้านมาแล้วให้นักเรียนรีบล้างมือ ถ้าเป็นไปได้อาบน้ำได้ก็อาบเลย เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
อ่ามีเจล
ค่ะ
เจลล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ เนาะ ป้องกันไว้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าคุณครูสั่งการบ้าน เนี่ย ครึ่งชั่วโมงที่เหลือให้นักเรียนไปทำคอนเทนต์
คอนเทนต์
คอนเทนต์ก็คือให้นักเรียนออกกำลังกายโดยถ่ายคลิปวิดีโอของนักเรียนมาคนละหนึ่งคลิป
คอนเทนต์อะไรอะครับ
เวลาไม่ต่ำกว่าสามนาที ออกกำลังกายหมายถึง
เวลาหนูไปเล่น
ออกกำลังกายหมายถึงอะไรคะ ขยับร่างกายต่างๆ ไม่จำเป็นจะต้องวิ่ง หรือว่าอะไรให้นักเรียนทำอะไรก็ได้ แต่ให้นักเรียนขยับ
จะบอกบท
ร่างกายเนี่ยเพื่อออกกำลังกายของตัวเอง อัดคลิปมาคลิปเวลาไม่ต่ำกว่ากี่นาทีคะ
หนึ่งนาที
สามสาม
กี่นาทีคะ
สาม
สาม
สามนาที
ค่ะ
เสร็จไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สอนกับครูจบปุ๊บให้นักเรียนไปออกกำลังกายแล้วซูม แต่ถ้านักเรียนไม่ทัน
ไปแล้วไปแล้ว
ให้ส่งภายในวันนี้ โอเคไหมคะ นักเรียนอาจจะไปตีแบดตอนเย็นแล้วอัดวิดีโอส่งมาให้ครูก็ได้ โอเคไหม
ส่งในแชท
โอเคครับ
อ๋อเตะบอลก็ได้ มีใครที่คลิปโดนใจครูแท็กมากที่สุดมีรางวัลให้
ที่ ของหนู
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ส่ง
โอเค
ในแชทคุณและคุณ
จบไลฟ์คุณครูนักเรียนจะไปถ่ายคลิปเลยก็ได้
หนูตีแบต
หรือนักเรียนจะไปถ่ายตอนเย็นแล้วส่งส่งมาในไลน์ห้องนะคะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอ
ไอโอเคแล้วทำมือโอเค โอเค นิวไม่โอเคแน่เลย ไม่เห็นมือนิวเลย นิวไม่โอเคแน่เลย ตุ๊กกับนิวถ่ายมาด้วยกันก็ได้ หรือว่าจะถ่ายแยกมาก็ได้โอเคไหมคะ
ครูแจ๊คคะส่งในแชทหรือไลน์กลุ่มคะ
โอ
อะไรนะคะ
ส่งในแชทครูแจ๊คหรือไลน์กลุ่มคะ
ไลน์กลุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวครูแท็กเช็คชื่อ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคจะตอนจะ
ค่ะ ค่ะ
จะตอนนี้หรือจะเป็นตอนเย็นก็ได้ โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเค ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ เด็กๆที่น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ